สสมานิต นพอมรดี
อ่า
ได้จัดเตรียมเอาไว้รอรับท่านณขณะนี้
มาเลย ติดฝนติด
ตามกำหนดการนั้นวันนี้เป็นการบำเพ็ญกุศล
เดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ เดินมาเลย เดินมาเลยครับ
อุทิศส่วนกุศลให้กับนางกอบกุล นพอมรดี
โอเค
อดีตสสราชบุรีเขต1ซึ่งครบ6 ปี
เดินมาเลยครับกำนัน
ณวันนี้โดยได้อาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตลอดทั้ง
ซีรีส์จะขายได้ซีรีส์จะศูนย์
พระคุณเจ้าอีกหลายสิบรูปมาฉันภัตตาหาร
ก็เอาไปดูดิ
เดี๋ยววันนี้อย่าไป
เพล ก่อนอื่นก็ขอเชิญทุกท่านที่มาถึงแล้ว
ลูกอะไร
ไฟ
นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ภายในเต็นท์
อ๋อไม่เป็นไร เราพอมี
ก็เป็นธรรมเนียมของคนไทยอย่างน้อยคนเราก็สู้เพื่อที่ได้
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องทำงานจะเอาตัวรอดคนเดียวไม่ได้หรอก
อันน้ำดื่มหนึ่งแหวนแสนหาได้แต่น้ำใจยากหาสิ่งจัดหา
ถ้าไม่มีพวกไม่มีฝูงเนี่ยมันไม่ได้ คนเรามันต้องมีพวก ต้องรู้จักการให้อภัย
อันน้ำดื่มไปในโลกา
มันบ้ามัน
อย่างน้อยค่ากว่าน้ำใจในอุโมงค์ขอเชิญทุกท่านเมื่อมาถึงแล้วนะครับท่านเชิญ
เดินออกขวาออกซ้ายเลยครับออกซ้ายเลยครับ นะฮะเดินออกนี้เลยครับ
ได้รับรอยยิ้มนะครับ
เดินออกนี้เลยครับ
โดยเฉพาะคนไทยนั้นได้รับเกียรติจากชาวต่างชาติว่า
โอ้ถ่านเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จแบบบ้าไปค่ะ
The Land of Smile สยามเมืองยิ้มเมืองแห่งร่มผ้ากาสาวพัสตร์นะครับฉะนั้นเมื่อพบกันแล้วต้องยิ้มให้กัน ยิ้มไม่เสียภาษีนะครับยิ้มไม่เสียภาษี ขอเชิญทุกท่านนะครับ ชมรม20 มกราคมขอเชิญเลย คุณกำนันนะครับในนามชมรม20
เธอใบนั้นอยู่ไหนที่เซ็นชื่อ
มกราคมมาถึงแล้วขอเชิญเอาเคารพท่านได้นะครับเคารพนางกอบกุลได้เลยจุดธูปเคารพได้เลยนะครับอันนี้ขอเชิญทุกท่าน
อยู่เนี่ย
ฮะแกหันไปทางนี้
ต่อนะ กลับมานั่งที่เต็นท์ทางถมทุมพุ่มไม้นะครับที่ จัดไว้ให้แล้วเปลี่ยนให้ท่านที่นั่งในเต็นท์ไปทานแทนบ้างนะครับเพื่อเปิดโอกาส ให้ทั้งสองฝ่ายได้รับประทานอาหารร่วมกัน นะครับ ขณะนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกอบเนียมรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือน นะครับท่านก็ ระลึกถึงหลักนี้ เอาท่านที่รับประทานอาหารแล้วนะภายในเต็นท์แล้วนะครับขยับมานั่งทางเต็นท์ และเพื่อเปิดโอกาสให้ท่านที่อยู่ภายในเต็นท์ขอขอบคุณท่านนายกอบเนียมรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือน ท่านที่รับประทานอาหารเป็นที่เรียบ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
โต
ติโหตุเย ปุคลา อัต สัมปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเต ทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอ เตสุทินานิมหา ภลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธา นุภาเว นะสัพพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ทินังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราสีติสหัสสะธัมมา